สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะ กับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ตัวนี้ เลขที่น่าจะมาก็มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ รวม วี ไอ พี นะคะ ตัวนี้นะ คืนที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบ บนแม่นๆของเรา เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ก็ตามนี้เลยนะคะ เจาะให้ แปด ชุดนะคะ เด่นๆก็ เก้า ศูนย์ ค่ะ ฟัน เก้า นะคะ รอง ศูนย์ นะคะ กันกับหัวหนีให้ด้วยนะคะ เก้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า สอง สอง หก นะคะ นะตามนี้เลยนะคะ สามตัวก็ให้ไปสี่ชุดขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ตัวนี้ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ ตัวนี้ วันนี้นะเลขน่าจะอาจจะมาตามหวยรัฐบาลนะคะ อาจจะมาตาม นะ ค่อยวันนี้นะคะ นะ เพราะว่าเลขมันเด่นอยู่ประมาณเก้ากับศูนย์นะคะ นะเด่นมากมายเลยเก้านะคะ นะ อย่าเบิ้ลแล้วกันนะคะนะถ้าเบิ้ลใครจะเล่นก็เล่นได้ค่ะวันนี้นะ นะมันอาจจะเบิ้ลนะคะนะ ศูนย์เก้าเก้าอะไรประมาณนี้นะคะ นะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะตัวนี้นะมาลุ้นกันต่อเลยนะคะ นะสำหรับคอเสียงขอให้เฮงๆปังๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย